สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณอ้อนะคะ วันนี้ก็ครบรอบหนึ่งปีแล้วนะคะ ที่มาปลูกผมกับทางคลินิกของเรานะคะ ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็รู้สึกประทับใจมากค่ะ แล้วก็โอเคเลยค่ะ มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
มั่นใจขึ้นไหม <laughs> มั่นใจมากขึ้นเนาะอ่า ตอนที่ปลูกผมอะค่ะ แล้วก็หลังจากที่ปลูกผมใช้ชีวิตยังไงบ้างคะ
ก็เอ่อก่อนที่ปลูกผมเราก็มีการศึกษาเนาะหาข้อมูลต่างๆก่อนก่อนที่เราจะทำการตัดสินใจนะคะ ก็ หลายปีละแล้วก็เลยตัดสินใจมาปลูกกับที่นี่นะคะ แต่พอหลังจากที่เราปลูกผมเสร็จเนี่ยเราก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะ ไม่ได้มีแบบ
ไม่ได้ยุ่งยากใช่ไหม
การที่แบบต้องยุ่งยากอะไรค่ะ
ค่ะ อยากจะถามคุณอ้อนะคะ ว่าตอนที่ปลูกผมอะค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกเจ็บไหม กังวลอะไรไหม
อืมค่ะตอนทำนะคะไม่ได้รู้สึกเจ็บหรือกังวลอะไรเลยค่ะเพราะว่าคุณหมอมือเบาเนาะแล้วก็คือพอทำไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยคือเราก็แบบหลับไปเลยตื่นมาอีกทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
หลังจากที่เราแบบปลูกผมไปแล้วหนึ่งวันสองวันอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ชีวิตลำบากไหม
ไม่เลยนะคะพอหลังจากปลูกผมเนี่ยมันก็จะมีคุณหมอเขาก็จะให้คำแนะนำเนาะว่าเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงก็คือเราก็จะนอนนอนอาจจะนอนมีหมอนเนาะหมอนรองค่ะนอนแล้วก็
ค่ะ อืม
มีหน้าบวมมีหน้าบวมในช่วงแรกๆค่ะแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ค่ะแต่สามารถที่จะทำทำทุกอย่างได้ตัวเองปกติกิจวัตรประจำวันของเราปกติค่ะ
กิจวัตร ได้
Do you ever feel?
อยากจะถามคุณอ้ออีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าทำไมถึงเลือกคลินิกของเราอะคะที่ไว้ใจคลินิกของเรา
อืมออนดูจากข้อมูลเนาะทั้งการรีวิวจากอะไรต่างๆแล้วก็เข้ามาปรึกษากับคุณหมอโดยตรงด้วยค่ะเลยทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจที่จะปรับปลูกที่นี่ค่ะ
อืม อ่า ต้องขอบคุณคุณอ้อมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจคลินิกของเราให้เราดูแลเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Do you ever feel you don't get out what you're putting in? You don't get out what you're putting in. All your hopes.